เดี๋ยวไอ้นี่ของขนตามันจะหายไป
อืม
อ่ะเติมก็ได้เลยเนาะ
อืม
ใช่เติม
แต่มันต้องแบบเล่นกว่านี้
แต่ว่าไอ้นี่อยู่ไหนแล้วแปรงที่เราใช้
ไม่หนูอาจจะต้องขยี้ที่มือแบบขยี้
blend อะ
แป๊บนึงค่ะ
วันนี้
อ้าว
เป็นดินสอป่ะ
แปรงดินสอสีขาวหมายถึงด้ามสีขาว
นี่หรอ
no อ๋อหรือว่าอันนี้วะ อ๋อไม่ใช่ หายไปไหนก็ไม่รู้
เมื่อกี้ใช้นะ
ใช่
อ๋อ นี่หรอ ไม่ใช่
ไม่
มันต้องแน่นกว่านั้นใช่ป่ะ
ใช่
อืม
อืม อันเล็กหรืออันใหญ่
อันนี้ค่ะ
นี่หรอ
เออใช่ค่ะ
อ่าโอเค เกลี่ยก่อนเกลี่ยก่อน
อืม
อืม
โอเคโอเค
งั้นเดี๋ยวใช้วิธีการแบบ จิ้มนี้ใช่ไหมแล้วอยู่ก็ ใช้แปรงใหญ่ก็ได้อันนี้ก็ได้ อืม แล้วก็จิ้มเลยจิ้ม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  ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
อืม
เออแค่นั้นแหละ It's all you need
กรุบกริบนิดหน่อย
ใช่
ถึงชั่วโมงยัง
หนึ่งชั่วโมงนิด
อะไรนะ เมื่อกี้เราเริ่มไลฟ์กี่โมง
ๆแต่เมื่อกี้เราเมาส์มอย
20 กว่า
อืม
เมาส์มอยไปซะเยอะ
มันใหญ่ไปไหมอะแปลง
ไม่เพื่อความให้มันดูไม่นี่ไง
อืม
ไม่เป็นเส้นอ่ะ
I don't like
อ่ะ you don't like you ก็ don't use
เออ
อ่ะ
อยากได้อันนั้นอะ
อันไหน
อีนาสอะ I like NARS นะ
อันไหน
no หรือว่าอยู่หมายถึงไอ้นี่หรือเปล่าฮูด้าหรือเปล่าที่ยูชอบใช้หรือเปล่า
ไม่ใช่อันเล็กเมื่อกี้
อ๋อ
มันเป็นรูปหัวใจอะ
นี่
อ่ะ
ไม่ก็คือง่ายสุดคือใช้นิ้วก้อย
ถูกอันเนี้ยมันใช้แปรงแล้วมันไม่ติด
ชอบอันเนี้ย
อ่ะลอง
ใช่ ไม่ว่ามันต้อง
ไม่ได้แล้วหนูว่าพอแล้วแหละ ยังไม่จึ้งอะ
มันจึ้งมันจึ้ง
ยังไงคุณ
กระพริบตาดิ
คือ
ตรงนี้ก่อน ติดตรงนั้น อ่ะ
โอเค
เออ
อ่ะจบค่ะจบ
ได้
จบจบเถอะ
ไหนให้สิ ให้มันได้นะ
ด
อ่ะ
ี
เอาอันนี้มา individual คุณแม่อยู่ไหน
มันจะติดได้ไหมอ่ะ
เบอร์ยาวสุดอะ
ไม่เอาอันนี้ตัดครึ่งอ่ะ
ไม่เอาแข็ง
เพราะอันนี้ว่ามันจะติดยากไงเหมือนที่คุณปอนเคยบอก
ไม่แต่ถ้าแค่สองอันข้างหลังอะมันไม่ยากนะปอนว่า
มาดูต่างนะครับ
Hi everyone ตอนนี้นะคะก็ แต่งหน้าใกล้เสร็จแล้ว I'm just practicing doing my makeup, so if I don't say anything much, I do apologize. It's just a little sit down makeup routine thing.
มันต้องยาวกว่านี้ ต้องเป็นตายาวมาก
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดู เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จแล้วปิด Instagram ดีกว่าเนาะ จะได้แบบโฟกัส Facebook
อ่ะ12ดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ต้องฝึกอ่ะ แบบค่อยๆแปะ ดี คนก็ไม่ลดเนาะก็อยู่แบบ2,200นานแล้วนะ
อืม
เออ อืมได้ สองช่อ
สองชิ้น สองช่อ
ลองดู
ปิดแอร์ตรงนี้ให้หน่อย
ตรงไหน มันจะมืดไหมอ่ะ
แอร์
หนาวอ่ะ
อืม
คุณเข้ามา
อ่ะเลิศนะ สองช่อเลิศนะ
ใช่ใช่เนี่ยมันแบบตามันดึงขึ้นไง
มาทำดูซิ
มันเปิดขึ้นเลยนะ
อืม
เออ
Today's a public holiday in Thailand เป็นวัน Today is Songkran Day Thai New Year's นะคะ
ใช
So happy Thai New Year's to everyone.
่ ทุกคน ใครติดขนตาเองได้แบบคุณ Amanda บ้าง ยอมรับมา
อย่าเพิ่งพูดสิเดี๋ยว
พอมาข้างเนี้ย
เอ
<laughs> ไปไม่ถูกเลย
อพูดสิ
เตรียมเบี้ยวปากค่ะ
เออ อืม
ได้
เป็นการพันมือกัน
อ่ะได้เลยปังมาก จบ
ได้ไหม
โอเค
ค่ะปัดขนตาล่างเพิ่มหน่อยเพิ่ม
เออ
volume หน่อยอีกสักรอบหนึ่ง
อืม ปอนมีข้างที่ไหน
สุวรรณภูมิ ระวังโดนแกงรองเท้าเหมือนพี่น้ำตาลพี่น้ำตาลโดนแกงรองเท้าหรอคะไม่มีนะคะ
รองเท้าของเราเองไม่ใช่เหรอ
ใช่เราก็ใช้รองเท้าตัวเองค่ะ
อืม
ไม่เห็นชีไปออกรายการไง ที่บอกว่าเอา Chinese ไปสองคู่คู่เก่าคู่ใหม่อ่ะ
อ๋อแล้วคู่หนึ่งหายเหรอ
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมคิดว่าอ่าน
โดนลัก
เรามีหลายคู่มาก
เติมอีก
เรามีหลายคู่มากค่ะ
โอเคค่ะได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเติมหัวตึ๊ดตึ๊ด
สวยมาก
ไฮไลท์นิดนึง
แล้วต้องเติมตรงนี้ ตรงที่มันบุ๋มอ่ะ
อืม
อย่า
ใช่ตรงนั้นละ
ตรงนั้น
โอเค
แค่นั้น
มีด้วยไหมหรือไม่ต้อง
เดี๋ยวไฮไลท์เดี๋ยวปัดอย่างสุดท้ายเลย
ใช่
อืม โอเคค่ะจะเสร็จแล้วเหลือลิปสติก
โอเคค่ะมาเล็บค่ะ contour ใต้ปากนิดนึงนะคะอย่าลืมนะคะ
เปิดขอเปิดหัวตานิดสิ
อ๋อใช่เดี๋ยว
ไม่จะเอาอะไรอะอะไรที่ใช้แต่งจมูกเมื่อกี้
อืมอืม
นี่
อะไรเล็กเบาๆอ่ะ
กับแปรง
อีกไหมคะเดี๋ยวได้ละ
อีกนิดนึง โอเค อืม โอเค
โอเค อืม contour เป็น contour ครีมหรือ powder คะ
อยู่จะทำอะไรอีก
เอ่อลิปไง
อ๋อ powder นี่แหละ
powder เหรอ
smoke ก็ได้จะได้เป็นการสร้างเงา
อืม
นิดหน่อยอยู่ทำเสร็จแล้วนี่รู้แล้วนี่ว่าจะต้องใช้ตรงไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้างล่าง ไม่ข้างล่าง ไม่
อ่านี่มันจะต้องอยู่ใต้นี้เลย
เฮ้ยตรงนี้
ให้มันอยู่ใต้ตรงนี้
ใช่ครับ ถูกต้อง
มันจะต้องเลยปากไป
อืม
ได้ไหมคะ
อ่า
ข้างบนอ่ะ
โอเคข้างบนด้วยนิดนึงนะคะ
อย่าให้เข้ามาในริมฝีปากนะให้มันอยู่
อืม
ขอบ
ให้อยู่ตรงหนวด
อืม
เป็นการแบบทำให้ปากมันดูแบบอิ่มเอิบอิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ
อืม
เขียนขอบปากนะคะด้วยสีโทบเหรอ
ได้ไหม
ก็ได้แต่ว่า อันนี้ดูแบบเขียนให้มันเป็นเงานะเป็นเงาเฉยๆนะ
ใช่ใช่
เฉพาะเป็นเงา
เราก่อนไหม
เราอยู่แล้ว
อ่า
ทั้งปากเลยใช่ไหมคะ
ไม่เฉพาะขอบเราต้องการแค่เงาเฉยมันค่อนข้างจะสีเทามาก มันเป็นสีแบบ taupey brown
อืม
เพื่อการสร้างเงาเฉยๆ and then
อืม ดี
เราลองสีอื่นไหมที่ไม่ใช่ Elis Fast อะ เพราะว่ามัน
ก็สี
ได้ไหม
ได้
เนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาสีอ่อนท็อปตรงกลางเนาะ
อืม เมื่อเช้ามีคนถามอยู่ว่าแบบทำไม่ได้ ฉีดปากไหมคะ นี่ค่ะทุกคนเทคนิคของนางนะคะ
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่อันนี้แทนแล้วกัน ของ UA ยูทาจากบุเลตก็ได้ เน้นที่ขอบขอบก่อน
อ้าว
<laughs> พูดช้าไปหน่อยว่ะ เน้นที่ขอบก่อนนะคะทุกคน
อืมแรง
ให้มันขึ้นไปครับ
ไปขอบ
ขอบคุณค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง
ใช้แปรงสิ
อืมครับ ข้างบนอ่ะก่อนท้ายมันโค้งใช่ไหม
ใช่
เออ
ต้องทำให้โค้งอีกหน่อยนึง
เอา เออจ้ะนั่นแหละครับ อืม
เอาขึ้นไปได้ มันจะดูเอียง
อ่าขอข้างนั้นด้วย
ค่ะ
หนูว่าจากข้างล่างขึ้นเลย
นี่นะ อยู่อยากให้มันแบบไปแหลมตรงนั้น ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยใช้ cotton bud เก็บ อีกรอบนึง
อืม
เดี๋ยวนะ cotton bud อยู่ไหนวะ เนี่ย ตรงเนี้ย ดึงอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เก็บ
อือหือ
ให้มันแหลม จริง นี่ เติมหน่อย
อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ ชอบสีปากเฟสมากกว่านี้เดี๋ยวมันยังเข้มไปนิดนึงครับอันนี้เราทำข้างนอกก่อนเดี๋ยวค่อยทำข้างในให้มัน สว่างขึ้นนะ
อืม
เออเลิศสวย
อืม ดีปากเจ๋งมาก
ปัง
นะคะนี่ครับเดี๋ยวเอาสีอื่นลงตรงกลางนิดนึงนะครับทุกคน
เข้มไปใช่ไหมคะ
อยู่เอากระดาษทิชชู่ลบตรงกลางออกนิดนึงก่อนก็ได้สีมันจะได้ ไม่ลอยขึ้นมา นี่น่าเกลียดมาก เหี้ยเนี่ย
สีสวยนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าตรงขนแปรงควรจะเช็ดแล้วก็ตัดออกหน่อยไหม
ไม่ก็ใช้อยู่คนเดียว ไม่เคยทาให้ใครอื่นเลยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
เพราะว่าคนอื่นทาไม่ได้นะสีเนี่ย เป็นสีที่ทาให้คุณ Amanda คนเดียว
ไหนดูสิ
ไม่ระยะห่างพี่หนู
ตรงกลางหน่อย
เว้นระยะห่าง
เชิญจากใครอ่ะ เชิญจากใคร อ๋อเชิญได้เหรอ
ใช่มันจะมาเลย
จริงเหรอ อุ้ยเราทำบ้างดีกว่านะเราไว้เป็นวีเลเวนด้า
ถูกไม่ได้บอกรู้
อ่ะ
ข้างบนด้วยค่ะนิดนึงนะคะ
เนี่ยมันต้องมีสีนี้นะ แล้วอยู่จะดูเป็นแบบ
ใช่
คือบนเวทีมันก็ไม่ได้เป็นสีนูนนะแล้วก็มันก็ไม่ได้เข้มแบบ
นี่ข้างบนมันไปถึงข้างบนหรือยัง
เอาให้ถึงข้างบนเหรอคะ
ไม่
เอาให้หมดเลยเหรอ
ข้างบนให้เป็นสีแบบ
ไม่หมายถึงว่าอ๋อเออได้ blend
อืม
สวยงามมากค่ะทุกค
ปังมากค่ะ
น ว่า you can top you want
ลิปกลอส
you want แบบ sparkling gloss หรือว่า creamy gloss
clean ค่ะ
creamy นะ creamy
คลีออก ไหนมาดูสิ
เราว่าสับเรา
นี่แหละครีมนี่แหละเนาะ
อ่าใช่ไม่ต้องเพราะว่าไม่ต้องวาวแล้วไหมมันว่า
ลองดูก่อน
อืม
หมายถึงว่าไม่ต้องมี shimmer แล้วไหม
อืม
อืม
ไม่หอมจัง ทั่วเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องทั่วก็คือเฉพาะตรงกลางนั่นแหละ
ไม่แค่กลางปาก
จะได้ไม่เลอะ เออแค่นั้นแหละพอ
อู้ I like this นะ
ให้แบบ Yes, it's very famous.
อ๋อเหรอคะ
โอเค and then highlighter a little bit ไหม
ได้ค่ะ ตรงไหนอะ
อ่ะ ไหนดูสิอันไหน work
นี่มานี่เหรอ
ไม่เราลองกัน
อืมสุดท้ายก็สวย
จิ้มจิ้มแบบคู่กันอย่างนี้ก็ได้นิดนึง
หมายถึงข้างใต้ใต้นี้ใช่ไหมคะ
ใช่นิดหน่อยพอนะไม่ต้องเยอะ
<laughs> อย่าลงมาตรงนั้นเยอะให้เดี๋ยวมันจะเป็นไฟ
อย่าให้มันเลยตาดำอ่ะเออให้มันอยู่เฉพาะข้างบน
มันอยู่แค่ประมาณแล้วก็อย่าลงมาข้างล่างเยอะนะ
เออ
เยี่ย
ใช่โอ้โอ้สวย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 
อันนั้นลงคนได้ลงปัดแก้มเพิ่มนิดนึงใต้อะไร
อ่า อืม
โอเคค่ะ
ไม่แปรงมันค่อนข้างแน่นนะระวังนะ
หืม
แต่มันแน่น ระวัง ถ้าแน่นมันจะแบบ
โอเค
ได้ไหมคะทุกคนพอได้เปล่า
คอนอ่ะคอน
อ๋อ <laughs> นึกว่า contour จะบอก contour อีกแล้วแม่ โอเคค่ะสักครู่นะคะขอใส่คอนแทคเลนส์แป๊บ
ใส่ตรงนี้ไหมเดี๋ยวแม่เอาให้อยู่ตรงไหน
ได้ใส่ตรงนี้เลยเหรอ
คอนแทคเลนส์อยู่ไหน
นี่
อ๋อโอเค
เขาจะตกใจกับ skill เราไหม
เก่ง เมื่อวานนะแบบ ใช้เวลากับการใส่นานมาก
แม่เหรอ
ใช่
เอออยู่ดีนะก็หายไปเป็นชั่วโมงเลย ว่าไปไหนวะ
ไม่ค่อยจะใส่ได้
ไหนคะ
มันเป็นยังไงคะ
มันดีมาก
อืม
เดี๋ยวนะ
แล้วว่าปากวันนี้ปากสวยเนาะ
อืม
ชอบปากจังเลย
If I can I will do like a little bit
มันมีแป้งโตเกียวอะแปลว่าเห็นโกลโตเกียวอะปอ
สมอง คือตอนนี้อยู่ลองก้มดูนะแบบอยู่ลองก้มสิก้มใช่ไหม เห็นไหม contour อยู่ตรงนี้จะชัดแต่ตรงเนี้ยหายไปหมายถึงว่าเงาอะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นเวลาที่ได้ contour จมูกอะ ตรงเนี้ยเราไม่ต้องเน้นมาก
อือหือ
แต่ว่าตรงเนี้ยต้องเน้นหน่อยเพราะว่า เราเป็นคนจมูกโก่ง
มันไม่โป๊ไปหรอมันไม่แล้ว
ยังก่อนสิยังไม่เป็นเลยแต่หมายถึงว่าเราต้องบิวให้มันอยู่แบบเป็นอย่างนี้ให้ได้ก่อน
อืมอืมอือหืออือหือ
เนี่ยอยู่บิวให้ตรงเนี้ยแล้วก็ไม่ต้องนี่ให้ปลายมันแหลมแบบนี้
อือหือ
แบบนี้ก่อนแล้วอยู่ก็ค่อยใช้ แต่งแป้ง เขียน มันก็จะแบบ
เออ
ปัง
อย่างนี้ทุกครั้งที่
เพราะเวลา on stage อะมัน
ไม่โป๊ทุกครั้งที่ไอทำให้ยูก็แบบนี้
อืม
ได้ดูเรื่อง
นี่ปัดตัวปัดตัวปัดตัว ปัดตัวค่ะทุกคน ไฮไลท์ค่ะ
นี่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 ก็ได้
เออ ได้
ให้ไปมา นี่นะคะ ให้มันดูแบบพุ่ง เออ นี่
จริงๆที่ตัวเอาให้ออกพีชี่หน่อยก็ได้นะ
เอาเหรอคะ
มันจะดูแทนกว่า
อ่า
อืม
จริงๆต้องมีนี่ไหม glitter eyeliner ไหม ข้างใต้อ่ะคุณแม่อยากให้มีไหม
ถ้ามีต้องมีตรงหัวไหม แบบตรงโคนอ่ะ
มันจะได้แบบช่วยให้แบบ ไหม
ตรงโคน
นิดนึงไหม
ข้างบน
ไม่ก็ถือว่าลองก่อนเลยดูลองดูว่าด้าชอบหรือไม่ชอบ
ใช่
เนี่ยถ้ามีแบบ sparkling brow แค่ตรง
เบาๆนะลงเบาๆเบาๆเบา
เอาแค่ตรงไหนเอาแค่ตรงนี้
ๆตรงโคน นิดเดียวเบาๆค่ะ มันจะมีความแบบ แต่
นี่หรอ How do you feel?
It's okay แค่นะ
แต่เบานะอย่าเยอะ
เอาเลย
เดี๋ยวต้องเอาอันใหม่ให้นะหัวแปรงมันบางแล้ว
เออ
นี่ไง
ไม่เราไอ้นี่เราเตรียมแปรงไว้ก็ได้เอาไว้เกลี่ย
เออ แปรงแหลมมาแปรงแหลมไม่ได้เคลียร์เห็นอยู่ ไม่ใช่
นี่แปรงอย่างนี้ก็ได้
อืม
อ่ะเกลี่ยหน่อย
สองข้างเลยนะคะ
อ่ะ
เกลี่ยไม่ให้มันเป็นก้อนแค่นั้นแหละ
อืม เวลามันอยู่เวทีมันจะสวยอ่ะ เคลียร์เออ เบา
อ่าได้ปังอยู่นะ
เออมันจะดูแบบมีน้ำในตาตลอดเวลาตามันจะดูแบบเยิ้มเยิ้ม
ๆใช่ แล้วมันทำให้ตาเปิดเลยนะเพราะว่าหัวตายูมันเปิดลงแบบ
เอ้ยสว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 ยเออ I like I like
เลิศ ปัง
ทุกคนเป็นยังไงชอบไม่ชอบนี่สเปรย์นิดนึงสเปรย์
อ่ะจบแล้วนะคะ
up in the air นะสเปรย์
เสร็จแล้วนะคะ
makeup store มันหอมเวอร์
เสร็จแล้วนะค
ชอบ
นี่ไง
กระดิ่ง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 กดหน่อย
ะ
yeah
Finish.
อ่ะ ใครอยากถามอะไรไหม
เดี๋ยวปิด Instagram ก่อน
เดี๋ยว อ่ะ
Bye bye
เดี๋ยวเรา
ลา goodbye
โอเคค่ะ Hi
จะไปทำ
สวัสดี
everyone.
ผมแล้วเดี๋ยวตอนถ่ายรูปอะไลฟ์ใน We Love Amanda ไหม
ได้
หรือว่าอยู่จะไลฟ์ยาว
ก็ไลฟ์แบบนี้แหละ
นี่ก็ได้แล้วแต่
โอเค
ก็เลยยาวไปเลย
โอเค but
โอเค จะได้เรียนทำผมไปด้วยนะโอเค
เออ
Okay ค่ะ
มา
Hi everyone on Instagram. I just finished my makeup look, but I'll continue to do my live on Facebook.
Continue.
มันระยะได้
So if anyone wants to go
สุดกี่ชั่วโมง โดยปกติ
watch the rest while I do my hair as well, please go on
3-4 เรื่อง
3 4
my Facebook page, Amanda
อะไรอ่ะ
แล้วก็
Obdam.
เฮ้ยคุณ
เน็ตด้วยบางที
But for today, bye bye นะคะ
แม่
Thank you for tuning in.
คุณแม่ดูใน กล้องสิ
Bye bye.
ต้องตรงนี้อีกไหม contour
แป๊บนึงต้องแป๊บนึงมองตรงก่อน ใช่ตรงเนี้ยเพราะตรงนี้มันกว้าง
มันสว่างไปเนาะมันไม่เท่ากับที่อื่นบนหน้า